สวัสดียามเช้าค่ะ 7:35ค่ะ โอ้ถุงดำ ถุงเพาะเห็ด <laughs> มันไม่ออกก็เลยให้น้องกายเอาเทลงนั่น ก็พอชุ่มอยู่ค่ะ ฝนตกเมื่อเช้ามืด ตี 3โอเคค่ะ พอชุ่มอยู่ ได้อยู่ <laughs> กาแฟค่ะเพื่อนๆ <laughs> กาแฟอุ่นๆกับ เค้กค่ะ ลูกซื้อมาให้ชิฟฟ่อนเค้ก <laughs> หอม <laughs> ก็ยังไม่พร้อม ยังทุลักทุเลอยู่ค่ะ <laughs> เพียงแค่ออกจากห้องมานี่นะ แต่พื้นมันไม่เรียบ กลางคืนตรงนี้มันมืดไปหน่อยเนี่ยค่ะ นี่เสาไฟกิ่งค่ะ ว่าจะใส่ไฟตรงนี้สักดวง <laughs> เดี๋ยวให้น้องเขยใส่ให้ โอ้อิ่ม วันนี้น้องเขยซื้อกับข้าวมาให้ น้องพล รับสองทาง รับสองขัน กับข้าวเยอะแยะ กินถึงตอนเย็นนู่น <laughs> เค้กอร่อย นานๆกินทีนะ <laughs> ชื่นใจ ต้นไม้ก็ได้รับน้ำฝน อิ่มค่ะ อิ่มกาแฟ ได้เค้ก ทำให้กาแฟอร่อยขึ้น <laughs> แต่มะม่วงต้นอื่นยังไม่ดอกนะ ยังไม่ดอกเลยนะคะ แต่นี่เขาเป็นสามฤดู เขาก็เลยออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วก็ออกลูกแล้วด้วย นี่เป็นสามฤดูค่ะ เพื่อนๆ แถวใกล้เคียงอยากได้เมล็ดพันธุ์ก็มาเอานะคะ เอาไปปลูก จะได้กินมะม่วงทั้งปี สามฤดูนี่ก็คือตลอดปีนะ แล้วต้นนี้เขาอายุมากแล้ว วัยรุ่น เริ่มจะออกผลตลอดปีละ สามฤดูละ โอเคค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้